สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันนี้มาแนะนำกัปตันคนใหม่ที่เข้ามาหลังจากที่มีการปรับปรุงระบบในวันที่ 6 สิงหาคมนะครับ Su Yanmei ครับเป็นหัวหน้าครอบครัวของ ตระกูลสู้
I am a free spirit who wanders the ports.
ครับ เสียงเหมือนเดิม
I am a free spirit who wanders the ports.
<laughs> ไม่เป็นไร ก็ใช้ภาษา จีนเลเวล 4 ภาษาเกาหลีเลเวล 1 ครับ หลอนเป็นลูกสาวของ ครอบครัวพ่อค้านะครับ ในราชวงศ์หมิงครับหมิง Dynasty และเธอได้เริ่มออกผจญภัยหลังจากที่ได้อ่านจดหมาย ซึ่งเป็นโอกาสเมื่อเธอได้ต้องรับผิดชอบ ธุรกิจของครอบครัวหลังจากที่พ่อแม่เธอจากไป ตามเนื้อเรื่องนะ แล้วก็ หล่อนเป็นบุคคลที่มีเซนส์ ทางด้านความรับผิดชอบสูงนะครับ แล้วเธอมีความสามารถอย่างเต็มที่ ในการช่างสังเกตและการวิเคราะห์ครับ โอเคเลยเรามาดูเอฟเฟกกันหน่อย เอฟเฟกด้านดีครับ เป็นด้าน medicine นะครับ เพราะว่าเน้นทางด้านขายพวกยาครับ เวลาซื้อสินค้าพวกยาได้ลดราคาลง 0.2% ดู Job Effect ซื้อสินค้าพวกยาได้จำนวนเพิ่มขึ้น 5.6% เวลาไปแลกเปลี่ยนสินค้าใช้ค่า Enmity ลดลง 1.1% เมื่อ เจรจาด้าน จำนวนแลกเปลี่ยนนะครับอันนี้ยังไม่ค่อยมีประโยชน์ ค่า Enmity มัน ลดไป ก็นิดหน่อยนะไม่มีอะไร เวลา ซื้อพวกยาได้ลดราคาลง 1% อันนี้มีประโยชน์ครับ เวลาแลกเปลี่ยนสินค้าใช้สินค้าน้อยลงนะครับที่เอาไปแลกเปลี่ยน 1% มาดูอันนี้ skill โกงครับ Seize Opportunity มีโอกาสได้กระทำอีกครั้งหนึ่ง 12.6% และ Recovery ค่า Mobility อีก 6.1% นะครับ จะสู้ก็ได้หรือจะทำอะไรอีกอย่างหนึ่งก็ได้หลังจากที่ได้กระทำไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ต้องขึ้นโอกาสนะครับถ้ามันติดหลายๆคนที่มี Seize Opportunity ก็เพิ่มเลเวลขึ้นมาโอกาสก็สูงขึ้น เพิ่มการซื้อพวกยาขึ้น 5.6% อันนี้ก็ resist นะครับต้านทานการเกิด critical แบบชนเรือ 2.3% ครับ เอาเวลาขายพวกยา ขายได้ราคาดีขึ้นนะครับ higher price 2.5 potential ทำโปรโมทให้เต็มนะครับ เวลาซื้อพวกสินค้าพวกยาได้ลดราคาลง 2.5% เวลาขายพวกยา ได้ราคาดีขึ้น 2.5% ครับ เน้นสินค้ายานะครับ เวลายุทธนาวีมีสิทธิ์ action level 1 area quarreling แบบชนเรือเลยนะครับชนแล้ว ทำให้ พลังความเสียหายของลูกเรือลดลง 5% 5.5% ทุกๆ turn ชนเป็นพื้นที่นะครับเลเวล2สู้กันตัวต่อตัวก็มี Counter Attack เลเวล2ครับ อันนี้ก็ skill ของกัปตันนะครับ เพิ่มปริมาณการซื้อสินค้าขึ้น 10% เป็นเวลา 7 นาที โอ้อันนี้เอาไว้สินค้าขาดแคลนแล้วเรา ได้ของ 10% ขึ้นมาเลยนะครับ 7 นาทีนะ อันนี้ก็ฮิวลูกเรือที่บาดเจ็บนะครับ อันนี้วันหลังการต่อสู้เนี่ยหรือว่าเราสู้เสร็จแล้วเกิดลูกเรือบาดเจ็บ เราก็ฮิวได้นะครับ อันนี้เหมือน skill อารีนะครับ maintain เรือ 50% ครับ นี่ skill ค้าขายที่จะได้กำไรขึ้น 10% นี่สูงสุดนะของอารีมัน 7.7% เนี่ย แต่ของอารี1ชั่วโมงนะครับ อันนี้ 10 นาทีนะครับ ได้กำไร profit เมื่อขายสินค้านะครับ7 10 นาทีเอง แต่ก็ได้เปอร์เซ็นต์สูงสุดแล้วล่ะ ครับ ผม รวบยอดไปเลยนะครับ เพราะว่ามี ดู artwork หน่อย โอเค ก็ ใช้ได้นะเขาออกแบบดีนะครับ แล้วรวบยอดไปถึง mage ที่จะได้นะครับไหนๆพูดแล้วพูดรวบเดียวรวบไปเลย เพราะบางคนผมบางทีก็ไม่ได้พูดถึงแต่นี้ถือโอกาสพูดไปเลย เพราะว่าเราจะได้ดูว่า น่าซื้อไหม ถ้าเราเล่นเนื้อเรื่องของ Su Yanmei ไป
I'm a free spirit who wanders the ports.
ถึงขั้นหนึ่งนะครับ นี่เขาจะบอก process ที่108นะครับ เราก็จะได้ เชนวอนซัง
I'm a free spirit who wanders the ports.
<laughs> พ่อค้านะ investor นักลงทุน ดูซิมี skill อะไร แต่ว่าต้องเล่นไป ได้ระยะหนึ่งเลยนะครับถึงจะได้ เพิ่มความสำเร็จในการเจรจาด้านราคา barter price แลกเปลี่ยนสินค้านะครับ 0.2% เรามาดูแต่แรกนะ มีอะไรบ้าง มันเป็นพ่อค้าสมัยราชวงศ์หมิงครับได้ยังไงเนื้อเรื่อง ต้องไปติดตามดู <laughs> ดู skill ก่อนว่ามันน่าดึงดูดไหม อันนี้ช่วยป้องกันการโดนปืนใหญ่นะ อาวุธ เอาเพิ่มเรื่องอาวุธนะ ปริมาณอาวุธขึ้นมา ลดราคาเรื่องอาวุธนะครับ weapon อันนี้ skill ไม่ให้เกิดภัยพิบัตินะครับ โดนลักขโมยสินค้า resistance resist เกิด critical ของปืนใหญ่นะ5% ลดราคาพวกซื้อเครื่องเทศครับ อันนี้ resist เหมือนกันครับโดนปืนใหญ่ resist ป้องกันต้านทาน 2.3% แบบ critical เวลาขายพวก weapon อาวุธ ขายได้ราคา 2.5% ดีขึ้น อันนี้เป็นแบบแลกเปลี่ยนสินค้าเลยนะครับ ลดค่า Enmity ลง 5% เมื่อไปเจรจาด้านราคาครับแลกเปลี่ยนสินค้าด้านราคา อันนี้เพิ่มความสำเร็จขึ้น 2.5% เมื่อ เจรจาด้านจำนวนอันนี้มีประโยชน์นะ ใช้สมุดก็โอเคอยู่สมุดพรีเมียม 2.5% ครับ จะได้ของเพิ่มขึ้นในรายการแลกเปลี่ยนนะถ้าสำเร็จนะ ยุทธนาวี สิทธิ์ skill กับคู่กับ Su Yanmei เลย อันนี้เพิ่ม พลังการโจมตีด้วยปืนใหญ่เลเวล2นะครับ skill หยุด เวลาสู้กันตัวต่อตัวโอเค ทีนี้ Su Yanmei จะมี mate ได้อีก3คนเป็นระดับ B ครับ ปกติเขาให้ระดับ A ไม่ใช่เหรอ นี่เขาให้ระดับ B แล้วผมไล่ไปดูนะ ต่อจากนี้ก็เป็น หนุ่มน้อยพ่อหนุ่มน้อยอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวผมหาให้นะ ผมดูจากเว็บเกาหลีหรอกนะเพราะว่าตอนนี้เขายังไม่อัพขึ้นมาที ของ Global อ่ะจริงๆควรจะทำขึ้นมาให้เห็นว่า มีเมดอะไรที่เกี่ยวข้องอ่ะเขาช้าอยู่ ไหนนะอยู่นะนี่คนนี้
I'm looking for an admiral to lead me.
เฟยซิงเนี่ยเฟยซิงเป็นทหารราชวงศ์หมิงนะ สายต่อสู้นะครับ gunner ระดับต่ำมากๆเลยนะ เอาไว้เป็นไม้ประดับนะไปปั้นยังไงก็ลองดูแล้วกันแต่ดูเอฟเฟกต์ก่อนดิ อันนั้นด้านปืนใหญ่เป็นหลักเลยนะครับ พลังการโจมตีปืนใหญ่พลังการโจมตีปืนใหญ่ พลังการป้องกันปืนใหญ่ พลังการป้องกันปืนใหญ่ โอเคไปเร็วๆนะ แล้วก็ การโจมตีด้วยปืนใหญ่ มีโอกาสเพิ่มการโจมตีขึ้นนะ โอเค นี่ก็ ลดการถูกโจมตีด้วยปืนใหญ่ 50% โอเค เพิ่มของ Luxury นะครับอันนี้ป้องกันภัยพิบัตินะครับ ทำ potential ดูสิ เพิ่มการป้องกันปืนใหญ่ครับ 55.5% และมีโอกาส 35.5% เมื่อถูกโจมตีด้วยปืนใหญ่ เพิ่มจำนวนสินค้า Luxury นะครับ 13% ถ้าใครขายแล้วพวก Luxury ก็มาเสริม อันนี้ก็ทำลายใบเรือครับเลเวล1ยิงแบบ ปืนใหญ่เกิด quarrelling นะครับเลเวล1คนนี้ เอาละคนต่อไป คนต่อไประดับ B คนนี้
Looking for someone to lead you to victory?
ซุนมู ราชวงศ์หมิงเหมือนกันนะครับทหารแต่ว่าเน้นการซ่อมแซมเรือเป็นหลักเลยนะ ให้เพิ่มพลังการชนเรือ 5% แล้วก็ ซ่อมแซมเรือเพิ่มขึ้นนะครับ ซ่อมแซมเรือเพิ่มขึ้น นี่ซ่อมแซมเรือเพิ่มขึ้น พลังการป้องกันเพิ่มขึ้น 7.5% เมื่อโดนพิษไม่ค่อยใครใช้พิษละ แต่ยกเว้นถูกฟันนะ แล้วก็นี่ เพิ่มสินค้าพวกแวร์ เพิ่มพลังการป้องกันเมื่อถูกโจมตี All Attack 1.6% อันนี้ป้องกันพวกโดน สาหร่ายพันเรือภัยพิบัติ เพิ่มพลังการป้องกันถูกยิงด้วยปืนใหญ่นะโอเคเหมือนกับคนเมื่อกี้ แล้วก็ Recovery Repair ซ่อมแซมเรือนะครับมีพลังซ่อมเรือเป็นหลักเลย อันนี้ซ่อมเรือเป็นตำแหน่งนะครับ1 target แต่ถ้าเจอกันหลายๆคนก็ได้เป็นวงนะได้เป็นพื้นที่วง ต้องเป็นเลเวล2ขึ้นไปอะ ลดการหลบหลีกของศัตรูโอเค อีกคนหนึ่ง ครับ ระดับ B
I'm a free spirit who wanders the ports.
Su Yanmei ระดับ B 3 คน <laughs> ชื่ออะไรเนี่ยขอดู หยาง อ๋อยองกายังนี่ แต่ว่า หยางชิวเหรอ <laughs> ไม่พูดเป็นภาษาเกาหลีไป หยางชิว ภาษาจีนภาษา ญี่ปุ่นเนาะโอเคดูเอฟเฟกต์เป็นหลักครับ ไม่มีอะไรให้นะ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรให้เป็นหลัก เมื่อกี้
Looking for someone to lead you to victory?
มี เพิ่มการซ่อมแซมขึ้นมา ซ่อมแซมเป็นหลัก
I'm a free spirit who wanders the ports.
นี้ไม่ยอมให้อะไรนะ Job Effect ป้องกันปืนใหญ่อันนี้ เพิ่ม medicine ฟื้นฟูชีวิตลูกเรือนะครับ มี reflect เนี่ย reflect นี่ไม่ค่อยได้เจอนะ สะท้อนการถูกโจมตีด้วยปืนใหญ่ครับ อันนี้ก็ฟื้นฟูชีวิตลูกเรือครับเพิ่มขึ้น เพิ่มการหลบหลีกทุกอย่างเลย เวลาซื้อพวกอาหารก็ได้จำนวนเพิ่มขึ้น 5.6% นี่ก็ Medicine Recovery ชีวิตลูกเรือครับ นี่ภัยพิบัติครับ เกิดพายุบีเคม 90% ลด Melee Attack ของศัตรูลง 55% ทุกการโจมตี อ๋อ เพิ่ม melee defense ก็ป้องกันการถูกโจมตีด้วยดาบนะครับ ไอ้น่าสนใจอยู่นะคนเนี้ย นี่ก็ ฟื้นฟูโอ้เป็นวงสีฟ้าเลยนะ ไม่ค่อยได้เจอนะ skill ฟื้นฟูพลังชีวิตลูกเรือครับ 20% อยู่เนาะ แล้วก็ยิงแล้วเกิดแฟลชตาบอด ไม่ค่อยมีใครมี skill นี้ด้วย สู้กับตัวต่อตัวก็หยุดดิวได้ พอเป็นข้อมูลนะครับ ถ้าเล่นในเรื่องของ Su Yanmei ได้เมตตามนี้นะครับลองตัดสินใจกันดูแต่ว่า skill ของ Su Yanmei เนี่ยด้านค้าขายเป็นหลักเลย ได้ลด ได้ราคาดีขึ้นอ่ะ 10% อ่ะโอ้ตรงนั้นแหละน่าสนใจแต่แค่10 นาทีนะ <laughs> โอเคครับมีอะไรน่าสนใจก็จะมารีวิวนะครับวันนี้สวัสดีครับ